อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ ปาร์ตี้ได้อย่างสนุกแล้วถึงจะใส่แมสกันอยู่ ก็จะมีตอนทานอาหารที่ต้องถอดแต่เอ๊ะทำไมถอดแมสแล้วไม่มีใครร่วมวงกับเราเลยล่ะ ว่าจะเป็นเพราะกลิ่นปากป่ะ รีบไปแปรงฟันด้วย Kincare White and ทรี เอ็กซ์ Protection Toothpaste มาให้ดูเนื้อชัดๆนะคะ บีบน้องเท่าเมล็ดถั่วเขียว อย่างน้อยวันละสองครั้งค่ะ น้องเป็นยาสีฟันสารสกัดจากธรรมชาติกลิ่นหอมผ่อนคลาย ช่วยลดกลิ่นปาก บำรุงฟันได้อย่างอ่อนโยน น้องไม่มีพาราเบน แอลกอฮอล์สีเติมแต่ง รู้สึกปากสะอาดมาก พลีชีพเลยบางวันดาทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมง เผลอหลับไม่ได้แปรงฟัน เน่ามาก ดาจึงเลือกใช้ยาสีฟันของ Kincare ที่ไม่มีน้ำตาล มีโซเดียมฟลูออไรด์ลดการสะสมของแบคทีเรีย ทำให้ฟันดาไม่ผุ บางครั้งการทานของเผ็ดแกงขมิ้นทำให้เกิดคราบพลัค ยิ่งของเปรี้ยวน้ำเย็นมากๆ เสียวฟันแป๊บๆ หรือแม้แต่คนที่แปรงฟันมากๆ แรงๆ ก็เหงือกร่นฟันโยกได้ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ใช้ดีจริงเหงือกแน่นขึ้นเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก จบทุกปัญหาป้องกันคูณสามได้ในหลอดเดียว ที่ Shopee Lazada เจ ดี ไอ จี Facebook มีหมดเลยค่ะ พิมพ์ว่า Kincare ก็เจอแล้ว แอดมินใจดีไปสั่งกันเยอะๆนะคะ ดูเบื้องหลังคือดารีวิวอะไรก็เลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ